เรื่องสยองจากโตเกียว คำสาปของสุนัขจิ้งจอก เป็นเรื่องราวของนาริโมโตะนายหน้าขายที่ดินที่กำลังขับรถเดินทางไปที่ชนบทแห่งหนึ่งเพื่อไปยื่นข้อเสนอให้กับตาสีตาสาคนแก่ที่มีไร่นาหรือที่ดิน เพราะเขานั้นคิดว่าคนแก่ที่บ้านนอกนั้นหลอกง่ายเขาจึงจงใจที่จะไปโกงราคาและนำที่ดินไปขายให้กับลูกค้ารายใหญ่ แต่ทว่าในระหว่างทางนั้นพอนาริโมโตะขับผ่านป่าใกล้จะถึงชนบทสัญญาณโทรศัพท์ของเขาก็หายไป แล้วอยู่ดีๆเขาก็เกิดรู้สึกง่วงขึ้นมา ซึ่งเขานั้นก็ฝืนความง่วงของตัวเองไม่ได้แล้วก็ได้เผลอหลับไปทั้งๆที่กำลังขับรถอยู่ ซึ่งพอนาริโมโตะสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีเขาก็พบว่าตัวเองนั้นกำลังนั่งอยู่ในอ่างในห้องน้ำของบ้านหลังหนึ่ง นาริโมโตะรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากเพราะก็ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นไปโผล่ที่นั่นได้ยังไงทั้งๆที่เขาก็จำได้ว่าตัวเองนั้นกำลังขับรถอยู่ และในระหว่างที่เขากำลังสงสัยอยู่นั้น จู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นเจ้าของบ้านเปิดประตูเข้ามาในห้องน้ำซึ่งพอนาริโมโตะเห็นดังนั้นเขาก็ลุกลี้ลุกลนขึ้นจากอ่างและรีบบอกกับเธอว่าเขานั้นไม่ใช่หัวขโมยเพราะกลัวว่าเธอนั้นจะเข้าใจผิด แต่ทว่าผู้หญิงเจ้าของบ้านนั้นไม่ได้มีสีหน้าหรือท่าทางที่ตกใจหรือแปลกใจอะไรเลย เหมือนกับว่าเหตุการณ์ที่มีคนมาโผล่ที่อ่างน้ำบ้านของเธอนั้นมันจะเป็นเรื่องปกติแถมเธอก็ยังถามกับนาริโมโตะว่าเขานั้นมาโดยจักรยานหรือรถยนต์ ซึ่งนาริโมโตะก็ได้บอกว่าเป็นรถยนต์แต่ก็ยังรู้สึกประหลาดใจตัวเองอยู่ แล้วเธอก็ได้บอกกับเขาว่าถ้ามาโดยรถยนต์นั้นรถของเขานั้นจอดอยู่ที่สนามข้างบ้าน ซึ่งยิ่งฟังนาริโมโตะก็ยิ่งรู้สึกสงสัยว่าตัวเองนั้นมาโผล่อยู่ที่อ่างน้ำบ้านคนอื่นได้ยังไง แต่เจ้าของบ้านก็ยังบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งอยู่แล้ว จากนั้นนาริโมโตะก็ได้เดินกลับไปที่รถของเขา ทว่าระหว่างทางเดินนาริโมโตะก็พยายามนึกขึ้นดูอีกครั้งว่าตัวเขานั้นมาอยู่ที่อ่างน้ำนั้นได้ยังไง ซึ่งเขานั้นก็จำได้ว่าระหว่างทางที่ขับรถไปที่ชนบทเขาก็รู้สึกง่วงขึ้นมา แล้วเขาก็ได้สันนิษฐานว่าเขานั้นคงอาจจะหลับในและขับรถมาจอดที่นี่โดยไม่รู้ตัว จากนั้นเขาก็คงเดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ลงไปในอ่างในบ้านของผู้หญิงคนนั้น แต่พอคิดไปแบบนั้นนาริโมโตะก็รู้สึกว่ามันช่างเป็นเรื่องที่ไร้สาระเหลือเกินและมองว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ แล้วสักพักผู้หญิงเจ้าของบ้านก็ได้เดินออกมาทักว่าเขานั้นเจอรถของเขาแล้วใช่ไหม พอเห็นดังนั้น นาริโมโตะจึงได้ถามออกไปว่าตกลงเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วเธอจึงได้บอกเขาว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นบางครั้งกับบุคคลนอกหรือคนต่างถิ่น แต่เธอก็ยังไม่รู้ว่าทำไมมันถึงได้ไปเกิดที่อ่างน้ำในบ้านของเธอ แล้วเธอก็ได้บอกว่าบางคนที่ปั่นจักรยานอยู่ดีๆก็มาอยู่ในอ่างแบบเขานี่แหละ ยิ่งได้ฟังแบบนั้นนาริโมโตะก็ยิ่งสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา แล้วผู้หญิงเจ้าของบ้านก็ได้บอกว่าเธอคิดว่ามันเป็นฝีมือของสุนัขจิ้งจอก เพราะมีตำนานเล่าว่าสุนัขจิ้งจอกนั้นจะสาปแช่งใครก็ตามที่หวังร้ายหรือจะเข้ามาทำร้ายคนในหมู่บ้าน พอพูดจบเธอก็หันหลังเดินกลับไปที่บ้าน แต่ทว่า พอนาริโมโตะได้ยินดังนั้นเขาก็ได้บอกว่าตำนานโง่เง่าอะไรกันแถมอ้างว่ายุคนี้เขาส่งคนขึ้นไปดวงจันทร์ได้แล้วและได้หัวเราะขึ้นมาเสียงดัง จนผู้หญิงเจ้าของบ้านได้หันกลับมาแล้วก็หัวเราะเหมือนกัน แต่เสียงของเธอนั้นเริ่มเปลี่ยนไปจากเดิมและเริ่มเป็นเหมือนเสียงของสุนัขจิ้งจอก ก่อนที่ภาพนั้นจะเผยให้เห็นใบหน้าของนาริโมโตะที่กำลังตกใจกับบางสิ่งที่น่ากลัวอยู่ตรงหน้าก่อนที่เขานั้นจะสลบไป และเหตุผลที่นาริโมโตะถูกคำสาปเข้าเล่นงานก็เป็นเพราะว่าเขาตั้งใจจะมาโกงเงินค่าที่ดินจากคนเฒ่าคนแก่ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั้นนั่นเอง ครึ่งคนครึ่งสัตว์ เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ชื่อไนโตะ ในคืนนั้นเขาประสบอุบัติเหตุทางท้องถนนจนต้องพยุงตัวเองไปที่โรงพยาบาล ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานทางตำรวจก็ได้เดินทางมาหาเขาเนื่องจากที่เขาได้แจ้งความเอาไว้เกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น แล้วตำรวจก็ได้ถามเขาว่าเวลาตีหนึ่งสี่สิบนาทีเขากำลังเดินทางไปโตเกียวบนเส้นทางหมายเลขสองสองสองแล้วก็มีหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นและวิ่งมาที่รถของเขาแบบนั้นใช่หรือเปล่า ซึ่งนายโตะก็ตอบว่าใช่ แล้วภาพก็ได้เผยให้เห็นเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุโดยนายโตะได้เล่าให้ฟังว่าเขาเพิ่งกลับมาจากการเดินทางไปทำธุรกิจแต่ณเวลานั้นมันก็ดึกมากแล้วอีกทั้งลมก็ยังพัดแรง และเขาก็คิดว่าเขาไม่ได้ขับรถเร็วขนาดนั้น แต่ทว่าอยู่ดีๆก็มีเสียงหวีดดังขึ้นมาพร้อมกับปรากฏร่างของหญิงสาวในชุดสีขาววิ่งพุ่งตรงมาที่หน้ารถของเขาอย่างน่ากลัวซึ่งมันทำให้เขานั้นตกใจมากจึงได้หักรถหลบแล้วก็ชนเข้ากับไหลทาง ซึ่งพอเขานั้นรู้สึกตัวขึ้นมาเขาก็เห็นว่าที่เบาะนั่งข้างๆเขามีผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกมัดเอาไว้อีกทั้งสภาพเธอก็เหมือนถูกทำร้ายมา แต่ที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือสายตาของเธอที่จ้องมองมาอย่างเขา นายโตะที่รู้สึกกลัวเขาก็เลยหลับตาไปพักหนึ่งซึ่งพอเขาลืมตาขึ้นมาอีกทีผู้หญิงคนนั้นก็ได้หายไปแล้ว จากนั้นเขาก็ได้เดินมาที่โรงพยาบาล แล้วพอตำรวจที่ได้ฟังดังนั้นตำรวจก็มีสีหน้าที่ไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องที่นายโตะพูดเพราะในที่เกิดเหตุพวกเขาก็ไม่เจอกับใคร แต่แล้วจู่ๆตำรวจที่สอบปากคำก็มีสีหน้าแปลกๆเหมือนกับว่ามีบางอย่างกำลังจะบีบคอเขาจนทำให้เขานั้นหายใจแทบไม่ออก แต่แล้วสักพักตำรวจนายนั้นก็นิ่งไป อีกทั้งแววตาของตำรวจก็ดูเปลี่ยนไปเหมือนว่าจะมีบางอย่างเข้าสิง แล้วตำรวจก็ได้พูดกับนายโตะว่าเขาไม่ได้คิดว่านายโตะนั้นโกหกแต่ว่าในใบแจ้งความนั้นเขาจะเขียนว่านายโตะขับรถชนครึ่งคนครึ่งสัตว์ และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขานั้นเกิดอุบัติเหตุแบบนี้โอเคไหม พอสิ้นประโยคนั้นตำรวจก็โดนผีสาวชุดขาวเข้าเล่นงานต่อหน้าต่อตาของนายโตะที่กำลังมองเห็นผีสาวตนนั้นและรู้สึกหวาดกลัวแบบสุดขีด แล้วตำรวจอีกนายก็ได้ถามกับนายโตะว่าจะให้ลงบันทึกตามสิ่งที่พูดไปเมื่อกี้ใช่หรือเปล่า ซึ่งเขาก็บอกว่าใช่ลงบันทึกไปตามนั้นเลยด้วยเสียงที่สั่นเครือและหวาดกลัว และก็ไม่แน่ว่าผีสาวชุดขาวที่นายโตะได้เจอนั้นอาจจะเป็นปีศาจจิ้งจอกไม่ก็ปีศาจงูที่กลายร่างมาเป็นคนก่อนที่เธอนั้นจะถูกจับไปสังหาร ก็เป็นได้ ซามูไรประจำตระกูล เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อเอสโกะเธอนั้นได้เพิ่งแต่งงานกับทาคาชิสามีและได้ไปอยู่ร่วมกับครอบครัวสามีในชนบทของญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม ในบ่ายวันนั้นเธอและแม่สามีก็ได้นั่งคุยกันซึ่งแม่นั้นได้บอกว่าดูเหมือนว่าเอสโกะนั้นจะปรับตัวได้แล้วและสิ่งที่แม่ต้องการต่อไปก็คือลูกชายไว้สืบสกุล แล้วสักพักแม่ก็ได้ถามถึงสร้อยข้อมือของเธอ ซึ่งเธอก็ได้บอกว่าสร้อยข้อมือนั้นทาคาชินั้นให้เธอมาเพื่อเอาไว้ใช้คุ้มครองเธอ พอแม่ได้ยินดังนั้นแม่ก็ทำหน้านิ่งไป ทว่าเอซึโกะก็รู้ดีว่าความปรารถนาอันแรงกล้าของแม่นั้นก็คือได้เห็นหน้าหลานชายแต่มันก็เป็นปัญหาสำหรับเอซึโกะเพราะทาคาชินั้นทำงานอยู่ในบริษัทต่างประเทศอีกทั้งก็ยังต้องเดินทางอยู่ตลอดซึ่งมันก็ทำให้เธอและสามีไม่ค่อยจะมีเวลาด้วยกัน แต่ทว่าในคืนนั้นเองที่เอสึโกะรู้ว่าประจำเดือนเธอกำลังจะมาและตั้งแต่เธอย้ายมาอยู่ที่บ้านแม่เธอก็มักจะฝันเห็นหมอกก่อนที่เธอนั้นจะมีประจำเดือนอยู่เสมอ ทว่าในคืนนั้นมันต่างไปมันไม่ใช่หมอกเหมือนเดิมที่เธอเคยเห็น แต่เธอนั้นรู้สึกว่าเธอนั้นตื่นขึ้นมาในความฝันและสังเกตเห็นซามูไรคนหนึ่งที่ยืนอยู่ไม่ห่างจากเธอนัก แล้วจู่ๆซามูไรก็ได้พูดขึ้นมาว่าตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องและย้ำอยู่แบบนั้นหลายครั้งจนเอสึโกะต้องบอกว่าไม่ใช่หรอกเธอนั้นไม่ได้ตั้งท้อง แต่แล้วซามูไรก็ได้บอกว่าให้เอสึโกะนำลูกชายของเธอมาให้เขา พอเอสึโกะได้ยินดังนั้นเธอก็คิดว่าซามูไรนั้นพูดไม่รู้เรื่องเพราะเธอก็ได้บอกไปแล้วว่าเธอนั้นไม่ได้ตั้งท้อง แต่ซามูไรก็ยังพูดต่อไม่หยุดบอกว่าผู้สืบทอดตระกูลนี้อยู่ในตัวเธอและจะต้องส่งมาให้เขา พอพูดจบภาพก็ได้เผยให้เห็นใบหน้าของซามูไรที่มีรอยแผลเป็นขนาดใหญ่อยู่ตรงตาด้านขวาอย่างน่ากลัว แล้วในจังหวะนั้นเองซามูไรก็จ้องมองมายังเอสึโกะแล้วก็ได้ชักดาบออกมา ซึ่งพอเอสึโกะเห็นแบบนั้นเธอก็ได้บอกว่าอย่ามายุ่งกับเธอแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเธอนั้นท้องหรือไม่ท้องแล้วทำไมเขาถึงต้องการลูกของเธอด้วย ซึ่งในขณะนั้นเอสึโกะก็คิดว่ามันเป็นความฝันเธอจึงไม่รู้สึกกลัวอะไรแล้วก็ได้บอกกับซามูไรไปว่าถ้าอยากปลิดชีพเธอก็เอาเลยก่อนจะถอดสร้อยข้อมือของเธอและขว้างใส่ซามูไร แล้วซามูไรก็ได้บอกว่าสร้อยข้อมือนั้นไม่ได้มีความหมายอะไรเลยก่อนที่จะเสียบดาบเข้าฝัก และหันหลังเดินจากไป แล้วสักพักแม่สามีก็ได้เปิดประตูเข้ามาเพราะแม่บอกว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่างภายในบ้าน ซึ่งมันก็ทำให้เอสึโกะได้รู้ว่าเธอนั้นไม่ได้ฝันอยู่ แล้วแม่ก็เดินไปเก็บสร้อยข้อมือมาให้เอสึโกะ พร้อมกับถามเธอว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นทำไมเอสึโกะถึงได้เหงื่อแตกขนาดนี้ ซึ่งเอสึโกะก็ได้เล่าให้แม่ฟังว่าเธอนั้นคิดว่าเธอนั้นฝันว่าได้เจอเข้ากับซามูไรที่น่ากลัวโดยซามูไรคนนั้นได้ถามหาลูกชายของเธอทั้งๆที่เธอนั้นยังไม่ได้ตั้งท้อง พอแม่ได้ยินดังนั้นแม่จึงได้ถามว่าเอสึโกะสังเกตเห็นสัญลักษณ์ของตระกูลที่ซามูไรหรือเปล่า ซึ่งพอเธอมานึกขึ้นดูดีๆเธอก็เห็นเหมือนสัญลักษณ์บางอย่างที่หน้าอกของซามูไร แล้วพอแม่ได้ยินดังนั้นแม่ก็บอกให้เก็บสร้อยข้อมือเอาไว้ให้ดี และหลังจากนั้นสามเดือนเอสึโกะก็ได้ตั้งท้องและมีลูกกับทาคาชิ จนมีอยู่วันหนึ่งแม่ได้ตัดสินใจบอกกับเอสึโกะว่าในตระกูลของเราลูกคนแรกมักจะต้องถูกเอาไปด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ซึ่งทาคาชินั้นก็เป็นลูกคนที่สองและซามูไรที่เธอเห็นนั้นก็เป็นซามูไรบรรพบุรุษของเรา และนี่มันก็อาจจะฟังดูแปลกเพราะในตอนที่ทาคาชิเกิดก็มีสร้อยข้อมือนั้นออกมาด้วย ทาคาชิคงอยากจะให้เอสึโกะเก็บไว้เป็นเครื่องรางเพื่อปกป้องแม่และลูก แล้วเอสึโกะก็ได้สังเกตเห็นว่าที่โต๊ะหมู่บูชามีสัญลักษณ์แบบเดียวกันกับที่เธอเห็นอยู่ที่เสื้อของซามูไร มือสีขาว เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ชื่อนากาซาโกะที่เดินคอตกกลับมาจากการคุยธุรกิจบางอย่าง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเขานั้นจะไม่สมหวังตามที่คิดเอาไว้ จากนั้นนากาซาโกะก็ได้เข้าไปพักในโรงแรมห้องหมายเลขเก้าศูนย์สี่ ท่าทางของเขานั้นดูเหมือนคนหมดอาลัยตายอยากและรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวังกับชีวิตมาก ซึ่งพอนากาซาโกะเข้าห้องมาเขาก็ต่อสายโทรศัพท์หาใครบางคนซึ่งก็น่าจะเป็นบริษัทเงินกู้ที่เขาได้ไปโวยวายใส่ก่อนหน้าเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ย ซึ่งพอเขาพยายามที่จะขอโทษบริษัทเงินกู้นั้นก็ได้วางสายไป มันจึงทำให้นากาซาโกะที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวและต้องแบกภาระอะไรในชีวิตมากมายยิ่งรู้สึกเหมือนมืดแปดด้าน และพอเขานั้นจ้องมองออกไปทางหน้าต่างเขาก็เกิดมีความคิดที่ไม่ดีที่เขานั้นอยากจะปลิดชีพตัวเองขึ้นมา แต่ทว่าก็ยังดีที่เขานั้นไม่สามารถเปิดหน้าต่างบานนั้นออกมาได้ แต่ภาวะความเครียดของเขาในตอนนี้มันก็ถึงขีดสุดจนเขาได้เปิดดูรูปลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน แล้วก็คิดไปว่าไม่สิเขาต้องมีชีวิตอยู่เพื่อลูก เขาจึงปิดม่านที่หน้าต่างนั้นไป ทว่าในจังหวะนั้นเองก็มีเสียงเคาะดังมาจากประตูหน้าห้องของเขา ซึ่งพอนากาซาโกะออกไปเปิดดูเขาก็กลับไม่พบใครเลย แต่ภาพนั้นก็ได้เผยให้เห็นบางอย่างที่กำลังวนเวียนอยู่รอบๆตัวเขา พอนากาซาโกะเดินกลับเข้าห้องมาก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นซึ่งในแวบแรกนากาซาโกะก็คิดไปว่าอาจจะเป็นสายของบริษัทเงินกู้ แต่ทว่าพอเขารับสายปลายสายนั้นกลับมีเสียงแปลกๆที่เขานั้นก็จับใจความไม่ได้ แล้วจู่ๆนากาซาโกะก็ได้ยินเสียงของลูกสาวดังแว่วออกมา เสียงของลูกสาวที่เรียกนากาซาโกะนั้นดังขึ้นซ้ำๆเหมือนกับว่าลูกสาวนั้นต้องการความช่วยเหลือก่อนที่สายนั้นจะตัดไป และเพียงครู่เดียวที่วางสายก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นที่หน้าต่าง ซึ่งพอนากาสโกะเดินไปเปิดผ้าม่านออก เขาก็ได้เจอเข้ากับเงามือคนสีขาวแปะมาที่หน้าต่างทีละมืออย่างช้าๆแล้วก็เริ่มเร็วขึ้น ซึ่งพอนากาสโกะได้เห็นดังนั้นเขาก็ตกใจกลัวสุดขีดและคิดไปว่านี่มันเรื่องอะไรกัน แล้วพอมือสีขาวมาแปะที่หน้าต่างมากขึ้นเรื่อยๆมันก็ทำให้หน้าต่างเกิดรอยร้าวและกำลังจะแตกออก ก่อนที่ภาพนั้นจะตัดไป ซึ่งก็ไม่แน่ว่ามือสีขาวเหล่านั้นเป็นมือของวิญญาณที่ได้คิดสั้นปลิดชีพตนเองภายในโรงแรมแห่งนี้ และไม่ว่าจะเป็นเสียงของลูกสาวในโทรศัพท์หรือมือสีขาวที่โผล่ออกมาหลอกหลอนนั้นพวกเขาก็อาจจะแค่มาเตือนสตินากาซาโกะว่าอย่าได้คิดสั้นเพราะพวกเขาเหล่านั้นไม่มีโอกาสได้แก้ตัวอีกแล้ว
เลือกเจ้าไว้ เจ้า คือทายาทคนต่อไป